สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมุมศรัทธาค่ะ อยู่กับดิฉันพุทธชาอัครสินภากรค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ สัก 6 โมงถึง 7 โมงนะคะ ตื่นเช้ามาสนทนาธรรมนะคะ ในแง่ต่างๆในมุมศรัทธาแบบนี้นะคะ วันนี้ประเด็นที่เราจะพูดคุยกันนะคะ ต่อเนื่องเลยในเรื่องของศาสนากับหลักการทำงาน จะใช้ชีวิตอย่างไร จะประยุกต์เอามาใช้ได้อย่างไรนะคะ เมื่อวานนี้คุยกันไปแล้วนะคะ กับศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาอิสลาม วันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกับ ผู้นำนะคะ ผู้แทนศาสนาคริสต์กันบ้างนะคะ ศิษยาภิบาล Khongkrit Imkamon นะคะ หัวหน้าแผนกการสื่อสารนะคะ เรียนสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณครับ
ค่ะอาจารย์เจอกันอีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว
<laughs> นะคะ
ได้พบกันอีกแล้ว
ได้พบกันอีกแล้วนะคะ ประเด็นวันนี้ค่ะอาจารย์ ง่ายมากสำหรับอาจารย์ นะคะ แต่ว่าเป็นประเด็นปวดหัวกับทุกๆองค์กร
ครับ
ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการทำงานเนี่ย ทุกที่เราต้องยอมรับว่าปัญหามีแน่นอน
ครับ
แต่ว่าถ้าเรานำหลักศาสนาเนี่ยเข้ามานะคะ ใช้กับการทำงานเนี่ย
ครับ
จริงๆแล้วอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรในเรื่องนี้คะ
ขอบคุณมากนะครับคุณพิมพ์ครับ ที่ได้ให้โอกาสทาง พี่น้องคริสเตียนเนี่ย
ค่ะ
ได้มีโอกาสมาแบ่งปันมุมมองความเชื่อในเรื่อง
ค่ะ
หลักการทำงานและในเรื่องประเด็นอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตซึ่งสามารถใช้ได้จริง ในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างในมุมมองที่ผมอยากจะเรียนในวันนี้นะครับเรากำลังพูดกันถึงเรื่องของการประยุกต์เอาศาสนามาใช้กับการทำงาน
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เมื่อเราพูดถึงการทำงานเนี่ยเราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับว่า เมื่อเราพูดถึงการทำงานนั่นหมายความว่าเรากำลังไปอยู่ท่ามกลางหมู่คน
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะเราคงไม่พูดว่าการทำงานคือการทำอยู่คนเดียวแล้วเกิดปัญหามันคงไม่อย่างนั้นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ทำคนเดียวเกิดปัญหาคงไม่ใช่ละ
คงไม่อย่างนั้นแต่คงจะหมายถึงว่าเราไปทำงานท่ามกลางหมู่คนแล้วมันเกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดปัญหาอื่นๆอะไรทำนองนี้นะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วเราจะประยุกต์ความเชื่อทางศาสนาเนี่ยเอามาใช้กับการทำงานในแต่ละวันของเราอย่างไร
อืม อืมใช่ค่ะอาจารย์
อันนี้คือลักษณะที่เป็นความหมายของสิ่งที่เรากำลังพูดถึงในวันนี้
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ผมอยากจะเรียนตรงนี้ก่อนนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นทางผมเป็นพี่น้องคริสเตียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
พระคัมภีร์เนี่ยได้ให้หลักการ ง่ายมาก ไม่ซับซ้อนเลย เป็นหลักการง่ายมากในการที่เราจะดำรงชีวิตในแต่ละวัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าไอ้หลักการง่ายๆเนี่ยบางทีเรามองข้ามไป พระเจ้าได้ให้หลักการว่าให้เรา รักคนอื่นเหมือนดังที่เรารักตนเอง
ค่ะ
หลักการมีแค่นี้ครับ
ค่ะ
หลักการในพระคัมภีร์เนี่ยพระเจ้าสอนให้เราเนี่ยมีความรักต่อคนอื่นเหมือนดังที่เรารักตนเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้คนอื่นเนี่ยเขาทำอย่างไรต่อเรา
ค่ะ
เราก็ทำสิ่งนั้นต่อเขาแล้วเราก็จะได้สิ่งนั้นตอบกลับมานี่คือหลักการเรากำลังพูดถึงหลักการก่อน
ค่ะ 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 หลักการก่อน
พูดถึงหลักการก่อน
ค่ะ
ทีนี้เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้
อืม
เราจะปฏิบัติตามหลักการนี้ได้อย่างไร
ค่ะ
การปฏิบัติตามหลักการนี้ก็คือการที่เราที่ผมได้มีโอกาสได้แบ่งปันได้พูดกันไปครั้งก่อนว่าเราต้อง
ค่ะ
บังเกิดใหม่มีความเชื่อในพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องตรงนี้นะครับแต่ว่าในหลักการเป็นอย่างนี้เมื่อหลักการเป็นอย่างนี้การที่เราในฐานะที่เป็นคริสตชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับจะสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้
อ่า
ประการแรกเลยเนี่ย
เมื่อกี้หลักการหลักปฏิบัติ <laughs> นะคะอาจารย์
ประการแรกเลยเนี่ยคริสตชน
ค่ะ
ต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเขา เป็นผู้ที่พระเจ้าเลือกให้เป็นผู้มีความรักต่อคนอื่น
อืมค่ะเขาต้องรู้ก่อนด้วยต้องรู้ก่อน
ต้องรู้ก่อน นะต้องรู้ก่อนเพราะว่าความเป็นคริสตชนเนี่ยคือการที่พระเจ้าเลือกสรรเขาให้เป็นผู้ที่พระเจ้าได้ทรงสามารถทำงานแทนเขาได้หมายถึงว่าเขาทำงานสำแดงพระเจ้าได้
ค่ะ ค่ะ อ
นั่นก็คือืการมีความรักนั่นเอง
ม ค่ะ
แต่ทีนี้ไอ้การมีความรักเนี่ยเมื่อเรามักจะพูดกันถึงว่าโอ้ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์
ทุกข์
เราจะพูดอย่างนี้เรากำลังตีความหมายความรักเนี่ยผิดนะครับ
ค่ะ มันอันนั้นทุกข์ของหนุ่มสาวหรือเปล่าคะอาจารย์
ใช่อาจจะเป็นความรักแบบเห็นแก่ตัวความรักที่ฉันต้องได้ความรักที่ฉันจะต้องมีเพื่อที่ฉันจะต้องได้ในสิ่งนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อ เป็นการครอบครองอะไรลักษณะอย่างนั้น
อะไรทำนองนั้นแต่ความรักในมุมมองนี้เนี่ยนะครับหมายถึงว่าเรารักที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเรารักที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับเขารักที่จะให้เขาได้รับสิ่งดีเหมือนที่เราได้รับ
ค่ะ
เราจะรู้สึกเป็นสุขถ้าเกิดเราทำงานร่วมกับเขา
ค่ะ
ผมยกตัวอย่างก็ได้ครับ
ค่ะอาจารย์
ในองค์กรองค์กรหนึ่งองค์กรใดก็แล้วแต่
ค่ะ
เนี่ยนะครับ มันจะประกอบด้วยแผนกการทำงานหลายส่วน
ค่ะ
ถูกไหมฮะหลายส่วนด้วยกันไล่มาตั้งแต่
ค่ะ
แผนกล่างสุดเช่นเป็นอาจจะเป็นคนทำความสะอาด
ค่ะ ค่ะ
นะฮะคนดูแลผู้จัดการหัวหน้าแผนกไล่ไปจนถึงผู้บริหารสูงสุด
อ่า ค่ะ
ทั้งหมดนี้ประกอบกันเป็นหนึ่งองค์กร
หนึ่งองค์กรค่ะ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ถามว่าในองค์กรนี้ผู้สำคัญสูงสุดคือใคร
อืมแหมถ้า
โอ้ส่วนใหญ่ก็จะมองว่าผู้บริหารผู้จัดการหรือ
ผู้บริหาร <laughs> ค่ะ
director ก็ว่ากันไป
ค่ะอาจารย์
ส่วนใหญ่เราจะมองกันอย่างนั้น
นั่นคือภาพส่วนใหญ่ที่เห็นชัดเจนเพราะว่าที่บอกผู้บริหารเพราะว่าคนจ่ายเงินอย่างเงี้ย
ทำไม เราถึงคิดอย่างนั้น ใช่คนจ่ายเงินคนมีสิทธิ์ในการพิจารณา
ในการพิจารณาตัดสิน
คนมีสิทธิ์ในการที่จะให้ คุณให้โทษ
ค่ะ
กับคนในองค์กร
กับคนในองค์กร
เราก็เลยเข้าใจว่าอ๋อคนเหล่านี้คือผู้บริหารสูงสุดเนี่ยเป็นผู้ที่สำคัญที่สุด
ค่ะซึ่ง
แต่เรา ลองคิดกลับกัน
ค่ะ
สมมติในองค์กรเนี่ยมีผู้บริหารสูงสุดอยู่แต่
คนเดียว
อาจจะมีหลายคนก็ได้อะแล้วก็มีคนงานมีเจ้าหน้าที่อยู่หลายคนเยอะแยะเนี่ยนะครับ
อ่าค่ะ อ่ากลุ่ม อ่า ค่ะ
แต่ไม่มีคนทำความสะอาดเลย
โอ้อันนี้แย่ค่ะอาจารย์
ไม่มีเลยนะครับไม่มีใครมาทำความสะอาดเลยไม่ใช่ว่าไปจ้างที่อื่นได้นะ
อืม อ่าต้องไม่มีด้วย
ไม่มี ไม่มีเลย
อืม
แล้วคิดว่าผู้บริหารจะมากวาดพื้นไหมครับ จะมาล้างห้องน้ำไหม
แหม โอ้อันนี้ยาก เพราะว่าเขาถือว่าเขาเป็นผู้บริหารแล้วเขาก็อยู่อีกขั้นหนึ่งแล้ว
ถูกไหมครับ แล้วเราจะอยู่กันยังไง
อืมก็ต้องอยู่ตามสภาพไหมคะอาจารย์ก็ต้องก็เดือดร้อนมันก็อยู่ไม่ได้
แล้วอยู่ได้ไหมล่ะครับ ถูกไหมฮะ
โอลำบากอาจารย์แค่แม่บ้านลาวันสองวันนี้เดือดร้อนแล้วค่ะ
น้ำไม่มี ถูกไหมฮะน้ำไม่มี
<laughs> ค่ะ
ใครจะเป็นคนเอาน้ำมา
อ่า
พื้นสกปรกใครจะเป็นคนกวาดใครเป็นคนดูแล
ใครจะถู ค่ะขยะใครจะเก็บอืม้
แล้วถ้าอย่างนั นเนี่ยถามว่า แม่บ้านหรือคนทำความสะอาดสำคัญไหมสำคัญเพียงแต่หน้าที่เขาคือหน้าที่นั้นเท่านั้นเอง
สำคัญค่ะอาจารย์ ค่ะใช่ใช่ค่ะอาจารย์
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในแต่ละองค์กรเนี่ยมันจะมีความสำคัญเฉพาะส่วน
ค่ะ ค่ะ
ในพระคัมภีร์ได้ให้ตัวอย่างไว้ตัวอย่างหนึ่งน่าสนใจมาก
ค่ะ
นะฮะพระคัมภีร์ได้ให้ตัวอย่างว่า เปรียบเทียบถึงร่างกาย ร่างกายคนเราเนี่ย
อืม ค่ะ
มีอวัยวะหลายส่วน
ค่ะ อ่า
อวัยวะแต่ละส่วนเนี่ยจะทำงานแตกต่างกัน
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะอาจารย์
แต่อวัยวะบางส่วนเนี่ยสำคัญ อวัยวะบางส่วนไม่สำคัญหรือสำคัญน้อย
อืม แต่ต้องมี
แต่ต้องมี
<laughs> ค่ะ
ยกตัวอย่างอะ นิ้วก้อย
ค่ะ
ดูเหมือนมันไม่ค่อยสำคัญเลย
ค่ะสำคัญนะจะเอาไว้ดีกัน
อ่ะก็ได้ก็แล้วแต่แต่ว่าดูเหมือนว่ามันจะมีประโยชน์ไม่มาก
<laughs> ประโยชน์น้อยเหมือนประโยชน์น้อยอืม
ถ้าอย่างนั้นไม่มีประโยชน์ตัดทิ้งได้ไหม
โอ้ยอย่าตัดเลยค่ะอาจารย์ค่ะเก็บเอาไว้ดีกว่า
ใช่ไหม มัน ก็ไม่ดีใช่ไหมก็ต้องเอาไว้เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ให้ความหมายเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างดีว่าการเป็นองค์กรนะฮะในพระคัมภีร์เปรียบเทียบถึงคริสตจักรนะครับแต่ว่าเปรียบเทียบได้กับองค์กรก็เหมือนกัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การเป็นองค์กรเนี่ยมันก็เหมือนกับร่างกายเรานี่แหละ
อืมค่ะ
จะมีศีรษะจะมีแขนมีขามีร่างกายมีนิ้วมีอะไรซึ่งแต่ละอย่างนี้จะทำงานแตกต่างกัน
ค่ะ มา ค่ะ ค่ะแล้วสำคัญทุกอย่างด้วย
แล้วสำคัญทุกอย่างด้วยเมื่อ
ค่ะ
<coughs> ขอโทษครับเมื่ออวัยวะหนึ่ง ได้รับเกียรติ
ค่ะ
ทั้งร่างกายได้รับเกียรติไปด้วย
อืมค่ะอาจารย์
เพราะฉะนั้นการทำงานในองค์กรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันจึงไม่ใช่แค่ว่า คนใดคนหนึ่งเก่ง
ค่ะ
แล้วเก่งคนเดียว
ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะอืม
มันจะมีเราคงจะเคยได้ยินที่เขาเรียกว่าผู้อยู่เบื้องหน้ากับผู้อยู่เบื้องหลัง
ค่ะ
เราจะเห็นดารานักแสดงโอ้โหเก่งจังเลยมีดารานักแสดงมีอะไรมากมายเหมือนเช่นตอนนี้นะครับเรากำลัง
อืม ค่ะ
มีโอกาสสนทนากันออกรายการทีวี
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ว่าคุณพิมพ์กับผมมานั่งแล้วออกทีวีได้
ค่ะ
เราจะมีคนที่ทำงานเป็นผู้ประสานงานมากมาย
โอ้โหเยอะเลย มากมายเลยค่ะอาจารย์ค่ะ
หลายสิบชีวิต ถูกไหมฮะคนเหล่านั้น
ใช่ค่ะกว่าจะเห็นเราสองคนนี้ออกรายการนี้ใช้หลายชีวิตเลย
แต่จริงๆคนเหล่านั้นเนี่ยเขาไม่ได้ออกมาอยู่ตรงหน้าตรงนี้เอง
ไม่อยู่หน้าจอแบบเราค่ะ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นคนเหล่านั้นมีความสำคัญสูงมากเพราะฉะนั้นถ้าเราจะถามว่าแล้วเราจะประยุกต์เอาหลักศาสนามาใช้อย่างไรในการทำงานอันดับแรกเราจะต้องให้ความรักให้ความสำคัญกับทุกๆคนที่อยู่ในองค์กรเท่าเทียมกัน
ค่ะ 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 เท่าเทียมกันความเท่าเทียมกัน
เราถึงจะรู้ว่านี่แหละครับคือการทำงานที่เป็นหนึ่งเดียวกันเราเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในการทำงานและนี่คือหลักอันที่หนึ่งของความเป็นคริสเตียน
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ นะเรียกว่าเป็นความมี เท่าเทียมกันมีความที่เราต้องเห็นทุกคนสำคัญเหมือนที่ร่างกาย
ถูกต้อง
คือเรารักดูแล หวงร่างกายเราทุกส่วนจริงๆแล้วคืออันไหนที่ไม่สำคัญ
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีก็ไม่ได้ให้เอาทิ้งก็ไม่ได้จริงๆคือสำคัญหมดเพราะฉะนั้นคนในองค์กรนะคะไม่ว่าตั้งแต่แผนกไหนเป็นต้นไปเนี่ยมีความสำคัญทั้งหมด
จริงๆต้องสำคัญ ใช่ครับ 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 ใช่ครับ
นะคะเขาควรได้สิทธิ์ในการเท่าเทียมกันในการที่ได้ความรักเท่ากัน
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่อุ๊ยเธอเป็นแม่บ้านฉันรักเธอน้อยลง ฉันดูแลเธอน้อยลงอันนี้เป็นผู้จัดการผู้บริหารขอดูแลเยอะกว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
แบบนี้ไม่ใช่หลัก
ไม่ใช่
นะผิดหลักแล้วถ้าแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ ใช่ครับ
ซึ่ง
ในทางคริสเตียนแล้วเราจะแบ่งปันความรักทุกๆคนอย่างเท่าเทียมกันจริงๆผมอยากจะเรียนด้วยซ้ำไปนะครับว่า
ค่ะ
คริสเตียนเนี่ยเป็น จริงๆศาสนาอื่นก็เหมือนกันนะฮะแต่ว่าศาสนาคริสเตียนนะครับ
ค่ะอาจารย์ แต่ว่าหลักของคริสเตียนเป็น
หลักของคริสเตียนเนี่ยให้ประชาธิปไตยมาก
ค่ะอาจารย์
ทุกคนเท่าเทียมกัน
ค่ะค่ะ
ทุกคนอยู่ภายใต้พระเจ้าเหมือนกัน
งั้นเนี่ยพิมพ์เข้าใจถูกละ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่าใคร เพียงแต่ว่าหน้าที่ความรับผิดชอบของแต่ละคนต่างกัน
นั่นคือความต่างแค่หน้าที่
ต่างแค่หน้าที่เหมือนร่างกายหนึ่งร่างกายเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โอเคบางครั้งเราอาจจะมองว่า
ค่ะ
อุ้ยแขนมันไม่สำคัญหรอกเพราะตัดไปมันก็ไม่ตาย
อ่า ค่ะ
หัวสำคัญกว่าเพราะหัวตัดหัวปั๊บตายเลยถูกไหมครับถ้างั้นตัดแขนทิ้งได้ไหม
ไปเลย ค่ะไม่ได้อีก <laughs> ค่ะไม่ครบสมบูรณ์อีก
มันก็ไม่ใช่ร่างกายที่สมบูรณ์ มันไม่ครบสมบูรณ์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะอาจารย์
ถูกไหมฮะแต่อย่างไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
ในความเป็น คนที่ทำงานร่วมกัน สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้อง ให้ความรักให้ความเมตตาให้ความเอาอกเอาใจหรือพูดอีกในหนึ่งคือให้ความสำคัญกับคนอื่นอย่างเท่าเทียมกันเมื่อหลักการเป็นอย่างนี้
อืม ค่ะ
เราต้องเข้าใจหลักการนี้ในฐานะที่เราเป็นคริสตชนเราจะต้องเข้าใจหลักการนี้และมองทุกๆคนเหมือนกับที่พระเจ้ามองเรา
ค่ะ อ
และพระเจ้ามองเรายังไง
ืมค่ะ
พระเจ้ามองเราในฐานะลูกของพระองค์
ค่ะ
มองเราเหมือนกับที่ทุกๆคนเป็นลูกของพระองค์เท่ากัน
อืม
แม้ว่าลูกบางคนอาจจะดื้อไปสักหน่อยหนึ่ง
ดื้อ มีดื้อบ้างมีซนบ้าง
ลูกบางคนอาจจะเก่งไปสักหน่อยหนึ่งลูกบางคนอาจจะ
ค่ะ
ดีบางคนอาจจะไม่ค่อยดีแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นลูกของพระองค์
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ไม่มีใครที่ ยิ่งใหญ่กว่า
ค่ะ
นี่คือภาพที่พระเจ้ามองเรา
อืม ค่ะ
และเราก็ต้องมองคนอื่นแบบเดียวกัน
อื
เราอาจจะอยู่ในตำแหน่งสูงในที่ทำงานนี้
ม ค่ะ สมมติว่าคุณเป็นผู้บริหารมอง
ใช่แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเราอยู่ในตำแหน่งสูงในสายตาของพระเจ้า
ค่ะอืมนะอันนี้เริ่มชัดเจนขึ้นมาแล้วก็
เราอยู่ในสายตาพระเจ้าเท่ากัน
คือเท่ากันก็คือลูกของพระเจ้าเหมือนกันพูดง่าย
ถูกต้องครับเรามีโอกาสในการที่เราเป็นผู้บริหาร
ๆอืม
ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้โอกาสนี้แก่เราแต่การเป็นผู้บริหารขอโทษนะครับ
ค่ะ จ้ะอื
<coughs> แต่การเป็นผู้บริหารนั้นไม่ได้หมายความว่าเรามีอิทธิพลเหนือกว่าคนอื่นเรายิ่งต้องให้โอกาสคนอื่นหรือรักคนอื่นมากกว่าเรามากกว่าที่เรารักตัวเองด้วยซ้ำ
ม อืม ค่ะค่ะ
เพราะเราได้รับโอกาสจากพระเจ้ามากกว่าคนอื่น
เพราะว่าเราได้โอกาสเราได้ความรักเราได้ความเรียกว่าสมบูรณ์แบบมากกว่าเขาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำก็คือแบ่งปัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับใช่ครับ
รัก แล้วก็ให้
ใช่ถูกต้องครับนี่คือหลักการของคริสเตียนที่สามารถประยุกต์เข้ามาใช้กับ
นะคะ ค่ะ
การทำงานได้อย่างดี
นะคะเห็นชัดเจนได้เลยนะคะอาจารย์ว่าการที่เรามีหลักศาสนาไว้ยึดเหนี่ยวเนี่ยเราสามารถนำมาดำเนินชีวิตในหลักการทำงานได้อย่างเรียกว่า
ได้อย่างดีครับ
ชัดเจนได้อย่างดีนะคะได้อย่างเป็นแนวทางที่ควรปฏิบัติด้วยซ้ำไป
ครับ ใช่ครับ
แล้วเชื่อว่าคนที่มีหลักศาสนาอยู่ในใจนะคะคริสเตียนทุกๆคน ได้ยึดหลักปฏิบัติแบบนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่าคริสเตียนทุกๆคนเนี่ยจะมีความแบ่งปันในเรื่องความรักค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ อือฮึ
นะคะไปที่ไหนเนี่ยถ้าคือเขาแบ่งปันไม่จำเป็นว่าถ้าคุณเอ๊ะเราเป็นคริสเตียนอันนี้เป็นชาวพุทธหรือว่าอันนี้เป็น
อืม
ชาวอิสลามเป็นมุสลิมแล้วเราจะไม่รักเขาไม่ใช่
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นั่นคือเราก็ต้องให้ รักเหมือนกันเพราะว่าอยู่ในองค์กรแล้วอย่างที่บอกว่ามีหลายศาสนา
ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ใช่ว่ามีแต่คริสเตียนอย่างเดียวไม่ใช่แค่ชาวพุทธอย่างเดียว
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะคะหลายศาสนาก็มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ
ใช่ครับ
แต่ว่าสามารถที่จะใช้วิธีหลักศาสนาในการดำรง ในการทำงานด้วยกันได้
ถูกต้องครับ การทำงานร่วมกันในองค์กรในหน่วยงานใดๆที่มีความหลากหลายทางสังคมเนี่ยนะฮะหรือหลากหลายทางความเชื่อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าสิ่งสำคัญเนี่ย ทุกศาสนาเนี่ยจะมีหลักยึดอยู่
ค่ะ
นะจะมีหลักยึดของตนเองอยู่ถ้าเราสามารถยึดหลักที่เราเชื่อเอาไว้ได้อย่างมั่นคงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราจะสามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ไม่ยากแต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในทุกวันนี้คือ ตัวเราเองก็ยังเป๋กับหลักที่เรามีใช่ไหมเพราะอะไรเพราะเรามองสภาพแวดล้อมรอบตัวแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าฉันได้ไม่เท่าเทียมคนอื่น
ค่ะ ค่ะ อ
ฉันได้น้อยกืว่าคนอื่นฉันถูกกดขี่ฉันได้รับสิ่งที่ไม่ดีฉันทำไมคนนั้นเป็นอย่างนั้นทำไมคนนี้เป็นอย่างนี้แล้วทำไม
ม อ๋อ ค่ะ แหมฉันน่าจะได้อย่างนั้นเยอะกว่าไหมอะไรนี้ยายคนนี้น่าจะได้น้อยกว่าไหม
ฉัน อะไรทำนองเนี้ย มันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึก
อืม
ขอโทษนะครับถ้าเป็นภาษาพุทธเขาเรียกว่ากิเลสเกิดขึ้นแล้วแต่ถ้าเป็นภาษาคริสต์ก็จะใช้คำว่าเกิดความโลภความอยากมีเหมือนกับเขาอะไรทำนองนั้น
เหลือ ค่ะอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
มันเกิดขึ้นกับทุกสังคมแหละครับ
เนาะ
มันเกิดขึ้นกับทุกสังคม
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมันเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นเราจะแก้ไขยังไงผมว่าเดี๋ยว
เนี่ยต้อง
ในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราคุยกันได้นะฮะ
<laughs> นะคะคงต้องไปลึกลงอีกนิดนึงแล้วกันนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของภาวะผู้นำกับผู้ตามด้วย
ได้ครับได้ครับ อือฮึ ใช่ครับ
นะคะที่จะอยู่ร่วมกันอย่างไรนะคะ
ใช่ ใช่ครับ
ให้มีสันติสุขในองค์กรของตัวเองแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะคะอาจารย์เราจะพักกันสักครู่ค่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ขอบคุณครับ